สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ เนื่องจากมีคอมเมนต์สอบถามกล้วยมานะคะว่าขอรบกวนสอบถามการเดินทางไปแคเมอรูนหน่อยค่ะ เพิ่งไปครั้งแรก เที่ยวกับกล้วยจัดให้จ้า จริงๆกล้วยไปมาหลายปีแล้วนะคะทุกคน แต่ก็อยากทำคลิปเพื่อบันทึกความทรงจำไว้ก่อนที่รูปแล้วก็ความทรงจำมันจะหายไปตามกาลเวลาเนาะเผื่ออนาคตเป็นอัลไซเมอร์ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปจะได้ไปอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอทำเก็บไว้หน่อย แต่ก็คงมีแต่รูปนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่ไปไม่ได้คิด plan ที่จะทำคลิปนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะ การเดินทางจากไทยไปแคเมอรูนของกล้วยครั้งนั้นนะคะ กล้วยเดินทางด้วยสายการบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์ค่ะ ขึ้นจากสุวรรณภูมิต่อไปลงเปลี่ยนเครื่องที่แอดดิสอาบาบาประเทศเอธิโอเปียค่ะ เราก็เช็คอินฝากกระเป๋าทีเดียวเลยนะคะ ได้ตั๋วมา2ใบเลย ถึงเวลาออกเดินทางก็หลับๆตื่นๆ ตื่นมากิน กินเสร็จหลับต่อ ข้ามทะเลข้ามทวีปตื่นมาโผล่ที่ประเทศเอธิโอเปียค่ะทุกคน ก็ลงไปเปลี่ยนเครื่องค่ะ ออกมาข้างนอกนี่หนาวเด้ ออกไปแต่ตัวนะคะ กระเป๋าที่ฝากไว้เขาก็จะย้ายให้เราเลย เราไม่ต้องไปย้ายเองนะคะ เพราะเราซื้อตั๋วแบบต่อเครื่องเนาะ ระหว่างรอเครื่องก็ say hello ชาวบ้านชาวช่องที่นั่งข้างๆเขาบ้างนะคะ อย่าไปนั่งระแวงนั่งหน้าบูดหน้าบี้อยู่นะ การเดินทางของเรามันจะได้สนุกมากขึ้น ส่วนใหญ่เลยเวลากล้วยเดินทางคนเดียวก็จะไม่ค่อยเดินไปเดินมาในสนามบินนะคะ ก็จะนั่งรออยู่ตรง gate ประตูทางออกขึ้นเครื่อง คือกลัวตกเครื่องอะแหละ โดนทิ้งไว้เอธิโอเปียนี่ตายเลยนะ ถึงเวลาก็ขึ้นเครื่องต่อไปลงที่สนามบินดูอาลาประเทศแคเมอรูนค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแคเมอรูนแล้วจ้า ดูอาลาไม่ใช่เมืองหลวงของแคเมอรูนนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญของแคเมอรูนค่ะ ผ่านตม.สแตมป์วีซ่าไปรับกระเป๋าแล้วก็ออกมาเจอแฟนที่มารอรับค่ะ แฟนกล้วยไม่ใช่คนเสื้อเหลืองข้างหลังนั่นนะ ก่อนไปโรงแรมก็แวะทานมื้อเย็นที่ห้างซูเปอร์ยูนะคะทุกคน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่จัดว่าใหญ่แล้วนะที่แคเมอรูน ตอนนั้นเวลาที่แคเมอรูนคือ6โมงเย็นค่ะทุกคน แต่กล้วยง่วงมาก คือตาจะไม่ไหวแล้วว่าจะปิดแล้วอะคือฝืนแบบสุดๆ เพราะเวลาที่แคเมอรูนคือเช้ากว่าบ้านเรา6ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราตอนนั้นก็คือเที่ยงคืนแล้วอะแต่เวลาของกล้วยในวันนั้นมันยังไม่จบไว้ทุกคน คือครบ24ชั่วโมงแล้วแต่ต้องต่อไปอีก6ชั่วโมง ขอบันทึกไว้ในชีวิตเลยอะวันที่8กรกฎาคมของกล้วยคือเป็นวันที่เนิ่นนานที่สุดในชีวิตมี30ชั่วโมงคือ24บวกอีก6และนี่คืออาหารมื้อแรกที่แคเมอรูนนะคะ นี่คือ signature เลยนะ ใครมาแคเมอรูนแล้วไม่ได้กินนี่ถือว่าแปลก น้ำส้มโอค่ะ ปอมปามูสกับกล้วยทอดปองตังนะคะ เขาจะกินแทนข้าวค่ะทุกคน นี่กล้วยก็กินกับสลัดไก่ค่ะ กินเสร็จก็ได้กลับไปพักที่โรงแรมแล้ว ก็หลับยาวๆกันไปเลยค่ะ jet lag อะหลับสลับกลางวันกลางคืนมั่วกันไปหมดงงอยู่เป็นอาทิตย์อะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นการตอบคอมเมนต์แบบเห็นภาพเลยเนาะ ไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ